สวัสดีครับ
ครับ
มื้อนี้ไม่ให้ไหนกันครับมานะ
โอ้วันนี้มาต่อพาสปอร์ตครับ
มาต่อพาสปอร์ตครับผมสำหรับผู้ใดที่พาสปอร์ตหมดอายุแล้วนั่นบ่เอ้ยหมดอายุก่อน
ก่อนเมื่ออายุครับ
ก่อนหมดอายุหกเดือน
หกเดือนครับ
หกเดือนหกเดือนนายจ้างเพิ่นสิมาต่อพาสปอร์ตให้ อันเขาเสียค่าใช้จ่ายบ่ครับเนี่ย
อ่าไปจ่ายนายจ้างออกให้ครับ
นายจ้างออกให้ ค่ารถ
ค่ารถนายจ้างออกให้ครับ
นายจ้างออกให้ได้ค่าแรงบ่ครับมื้อนี้
ค่าแรงก็ได้ครับ
ได้ค่าแรงวันนี้เขาอยู่ไสอ้ายอยู่ไส
โอ้อยู่ เที่ยวพี่ครับสถานทูตครับ
สถานทูตไทยอิสราเอลครับผมไอ้ มองมอนี่เจ้าเอิ้นชื่อว่าหยังบ่
อ่านนะครับบ้านเขาอ่านบอกครับภาษาบ้านเขา
เสื้อมันยึกมันเยอะอยู่แล้วมันเยอะมันเยอะสวยงามอยู่ครับผมบรรยากาศครับผมมื้อนี้พามาเก็บภาพบรรยากาศไอ้ สถานทูตมองต่อพาสปอร์ตเนาะครับเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวจะพา ร้านกาแฟครับร้านกาแฟ ร้านกาแฟมันยังไม่เปิด แต่มันอยู่บ้านเฮาน่ะอเมซอน นี่ครับเบเกอรี่เบเกอรี่ เดี๋ยวต้องเบิ่งเงินในถุงก่อน
ไปทางไหนเอาขึ้นไปทางไหน
เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา บรรยากาศเป็นเบเกอรี่เบเกอรี่ทางนี้ เค้กแซ่บแซ่บ อยากอยาก เขาครับผมเขาเขา
กดตรงไหนแล้วเลย กดขึ้นแล้วครับ
กล้องไทยอยู่ไกล ถอย โอเค มาครับมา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 
กล้องครับครับมือกล้องครับ
มา สั้นที่เท่าไหร่เนาะ
มี
อีสองอีสอง
มีสองครับ
ผมกำลังสิขึ้นไปสถานทูต
ใช่ไปสถานทูตครับ
อืม แต่ว่าสิว่าสิตัด เฮ้ยมาแล้วกำลังมาสิผ่านเรื่อง
ยางมาเลยครับยางมาเลย
อันนี้ไทยแลนด์ไทยแลนด์บัว
เพราะตอนลงมายังไทยไปต่อเลย
ได้ได้ได้
ไทยแลนด์ครับ
เขาเขาว่า
เอาไปครับ ผ่านไทยเอา
ถ่ายวิดีโอ เปิดซ่องเปิดซ่องเปิดซ่อง
นี่จาน
ครับผมไทยแลนด์ มองขึ้น เพราะว่าเขาเขาบรรยากาศอันนี้งามๆครับเขาจะจัดแบบ คล้ายๆโรงแรม นะครับเลย เดี๋ยวไปซื้อไปใส่อยู่บ้านเลย
โอ้ยพูดน้ำช่วงแม่
ครับผม มึงอันนี้ไอเดียดีมากเลย แต่เบิ้งคือปล่อยที่สินั่งหัก อันนี้ก็ไอ้ที่มันเฮ็ดงานอยู่สวนมุนกันครับ
ครับผม
คนหนองบัวลำพูคนหนองบัวหลายอีหลีสว
บัวลำพูใช่สิ
นมาได้ไหม พอดีผมเปิดสองวันได้ไหม
เออมาได้แม่ตี
เออ
ขอนแก่นครับขอนแก่น
เข้าไปกดไลค์ ธงศาสตร์ครับผมสถานทูตไทยอิสราเอล ไปครับเดินขึ้นไปข้างๆกันชั้นที่ชั้นเท่าไหร่ครับ
สิบเอ็ด
ชั้นที่สิบเอ็ดไป นี่เราต้องซื้อไทยครับ อันอันภาษาปากีสคือสิบอ่านในฟังดอกสถานทูตไทยอิสราเอลหน้ากรุงเทลอาวีฟ
เดี๋ยวมาทำเปิดเลย เห็นบอกอัน อันอันเปิดได้ไหม
สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟอืมไอ้ปกติผมผมอ่านว่าเทลอาวีฟเทลอาวีฟ
อ๋อเทลอาวีฟ
อืม
เทลอาวีฟครับคนไทยว่าเทลอาวีฟ
เออเทลอาวีฟอย่างเงี้ยณกรุงเทอาวีฟเนี่ย คือครับ ไปครับเดี๋ยวไปชั้นสิบเอ็ดกัน
นู่นบอกแค่นบอกแค่นไหม
นี่ครับชั้นเดียวสิไป อันที่เหลือนี่ เขาอ่านต่อครับ
บอกครับไป
ไป มาครับตามมา เอาเอาอะไรเนาะ
ครับ
เอาอันนี้แล้วกันเนาะ
เอาออกไปแล้วนะ
มาครับมาอันนี้คือชั้นสิบเอ็ดของเขา พอดีไอ้คนมันหลายผมเกรงใจเพื่อนผมว่าจะไปถ่ายข้างใน
ไปนอก
แต่ว่าไอ้ผมผมเอาโทรศัพท์ไปเครื่องอีกเครื่องนึงถ่ายแล้วเหรอทางข้างในแต่ว่ายังบ่กล้าสัมผัสเพิ่น ไป
นะครับ
ไป
ร้าน พระราชทูตณกรุงเทลอาวีฟครับ
อืม อยากขายเลยครับ นี่ครับนี่แต่คนไทยเจ้าหน้าที่เป็นคนไทยครับผมว่าม้วนม้วนเมื่อกี้มันแจกขนมเนาะไอ้เนาะ โอ้แซ่บเลยได้กินบ่ โอ้แบบว่ามัน หยดย้อยหยดย้อยแซ่บแซ่บขนมขนมไทย
เขาเอาแล้วแล้วท่าน เขาเอาแล้วพอดีท่าน
นี่ครับ ครับผมมาครับ
แล้ว
ถ่ายคอนเทนต์ถ่ายคอนเทนต์
ครับ
กลับบ้านกันทีนี้ เดี๋ยวผมไอ้พอจิพาไปเบิ่งไอ้ข้างนอกหน้าต่างไหมมันมีทะเลไหมครับพี่น้องงามงาม ทะเล
เห็นว่า
ขาเบิ่งของน้ำเนาะ เห็นครับเห็น
นี่ครับวิวงามนะครับเนี่ยโอ้นี่
นี่คือชั้นที่สิบเอ็ด เบิ่งเรือใบครับเบิ่งเรือใบ เป็นในเรือใบ ถ่ายหอดเรือใบบ่คนสู้เลยครับเดี๋ยวสิไอ้ไปสู้กัน
โอ้งามอยู่เนาะ
นี่บนตึกบนตึกรถตลาด เป็นตาฮักด้วยครับผมว่า เป็นเป็นวงที่หนาอยู่เนาะ อืมหนาอยู่หนาอยู่หนาอยู่ตาฮักตาฮักมาถ้า
อืมว่ากูงานเข้าไปเริ่มแบบนี้
คือไอ้เป็นห่าลางคนก็มันก็มันมันก็มีเรื่องไอ้ของไอ้สงคงสงครามแหน่ก็ถ้าผู้ใดบ่ได้ไปใส่ใจก็เป็นตาอยู่อยู่ครับม่วนอยู่ตาฮักตาฮักเจ้าเบิ่งติล่ะมิดอ้อยซอย <laughs> มิดมิดดีเลยถ้าเป็นไทยแลนด์เนี่ยเอาแม่นบ่ถ้าเป็นไทยแลนด์เนี่ยรถนี่ปื๊บบีบแตรว่ามัน
ไปแล้ว
ไปครับไปสิกลับพร้อมได้เลยไปลงไปตารางพร้อมกัน
กูเล่นเราวิ่งพี่
ไปไป ผมแล้วผมไปแล้ว
ไปกินข้าวไปกินข้าวคุณ
ตัวยังไง
นั่งกินข้าวก่อนกินข้าวอิ่มๆแล้วค่อยไป
เอาเขาเอาเขาแล้ว
ตามันเหี่ยว ของแท้บ่นี่ของแท้บ่ จะว่ามันของแท้บ่ แท้บ่
ของแท้ของแท้
ของแท้ จุ ตำรวจว่าไอ้ไอ้ประเทศเขาเจ้าเฮ็ดจังได๋วะอยู่จังซี่มันจะเกิดมาได้เอา นี่แหละคือ เขาเจ้าใส่ยาอหย่างเนาะ มันบ้านเฮามันต้นสำนีมันสิเป็นหมากให้บ่ถ้าบ่ต้นไอ้
หินหินภูเขา
อืมหินภูเขาครับผม
ภูเขาไฟ
แม่นครับผมไอ้ผมผมเห็นไอ้ซุ่มบ้านเขาเอาไปกินไอ้แก่แก่มะเร็ง <laughs> ไอ้เอาไปกินแก่มะเร็งในซุ่มบ้านเขาแม่นเห็นอันนี้บ่ คือ นี่ครับ ใครที่คิดว่าต้นน้อยๆดกกว่านี้เนาะไอ้เนาะ ช่วงใหญ่กว่านี้สิบ่ หักเมื่อทีงาม อันนี้ที่ผมแนมไม่ได้ไกลเมื่อกี้ผมว่ามันของปลอมผมว่าจะมาจับเด่นไปซื้อ อย่างครับเลย
แท้บ่
ของแก่ บอกกินได้เป็น <laughs> สิว่าบ่
ใครไปรู้ไป
แล้วแล้ว
บรรยากาศ สุดยอดว่ะ
ตกโปกลง <laughs> ฝนตกอีกแล้ว
ฝนตกนิดมัน น่าอยู่เลย เอ้ยผมพาเบิ่งแต่สวนองุ่นหลายมัน <laughs> พี่ยังมาแหละมันมีภาพเก็บบรรยากาศ
สาว สาวบ้านเขาบ้านเขา
งามงามง เว้ย <laughs> เพิ่นปีนลงไปบุญนะ โอ้ก็ดี โอ้ย กลับบ้าน ตอนนี้เวลาเวลาเท่าไหร่ไป นาฬิกา <laughs> ไม่มีนาฬิกา
ฝนตกแล้วฝนตก
ฝนตกดินบรรยากาศฝนตกดิน
กำลังสี่หาโมงเช้าครับ
ห้าห้าโมงเช้าที่บ้านเฮากัน ห้าหนึ่งสองสามสี่เท่าไหร่บ่าย บ่ายบ่ายสี่ สี่โมงแรงอยู่บ้านเฮาตอนนี้ครับ พี่ช่องพี่ช่องฝนตกครับผมพี่น้อง เมื่อนี้ เดี๋ยวขอลาแบบ แล้วล้อจะบาดกัน เดี๋ยวเดี๋ยวใครผมแต่งตัวกันพี่น้อง เดี๋ยวมันเย็นบรอนะ วันนี้ผมกับ หนุ่มขอนแก่น หัวหน้าบาลาใบทีมงานบ้านข้าวเฮา ก็ ขอลาครับภาพบรรยากาศไอ อยู่ เซเลวิฟ
เดี๋ยววีบครับ
<laughs> สถานทูตไทยอิสราเอลวันนี้ สวัสดีครับ